เก็บผักกระถินอ่อนๆครับ ผักกระถินข้างบ้าน ยอดอ่อนๆเยอะเลย กระถิน ผักปลอดสารพิษ กระถินหน้าบ้าน เยอะเลย ไม่ต้องซื้อเขา เต็มเลย หน้าบ้าน กระถินหน้าบ้าน มีแต่รถติดจอง สีขาวนี่ก็ติดจอง วีโก้นี่ก็ติดจอง ดีแม็กนี่ก็ติดจอง